ราตรีสวัสดิ์วันนี้นะไทยทำวิดีโอกนะี่วันวันนี้ก็ไปด้วยมีตุละทางรอรอมูบานมีีเยงก็ะมงชงเทงงใสใสไปหมดเลยวางม่ไดรซับอะไรเนาะโอเก็ปเไปด้วยนะแต่วันนี้ก็อเ,เอาเชิญคืนบังคับวันพุธสิบเจด 17, ไงปดดำเปิดกพกุาพันธ์ 24, ยี่ห้าหกสี่อันนึงปดหนักรา เออยี่20อัดคุนสกราช1382จอลสกราชคืนฮอกคัมเออ6กอดเดือนซีคายปกุลปีฉะลูฉนําฉะล้องมาเลเซียวันพูทมาเลฮอกเออคืนฮอกคัมอันนี้อ่านว่าคัมอ่าคัมคํานี้นะเออเดือนซีคายพอกุลการชายกาพระชายอารักษ์ใช่ การตลมดาการใช้กา,รา,การพระคข่ำอาราจปีด้วยอังกฤะด้วยด้วยปลายราพองได้จีมุยอมปีโดดเดารเราเราพูดภาษาไทยด้วยกันเยิงนิยียเพียภาษาไทยโดดเขียด้วยกันโดยเขียอยู่กินกันรวมโรเชียมุยนเขียด้วยกันมานานเอามาหลายปีแล้วปลายราชีมุยนน้ยเขี่ยเมาจีฉันทนให้ เออเว้ยใจเบ็ดูวของอานพ่อโอทิลิทม์รูปหมอน้องอลาลื้อสร้างอานกิโอนิทม์ชั้นโอนสร้างออมปีอาไว้ออมปีอาไว้นะด้วยอะไรกันแน่ออมปีอาไวเอาปากกอดอะไรกันแน่เอาปากกอดชันคอไปด้วยน้องสมเติมพ่อคออานพ่อโอทิลิทมคอไปด้วยคอนเติมเนี้ยพ่อไปด้วยคอนเติมเนี้ยพ่องได้หมวยบานเตะ ได้ไหมบานเต้ด้วยเหตุดีเองก็ไม่รู้ดอยเฮดีเองก็ไม่ทันเขาทำชอบด้วยกบหม้เกเฟิร์นซ้อมครอตามจังหวัเอาไว้ได้เธอสอบตามปั๊บเธอจปั๊บอันนี้แกทำชอบด้วยกบมนะาในแจ้าหน้ามีคนรับรู้มเมียนเกนดังลือมเมียนเน็ดดังลือด้วยซ้ำติดพอกด้วยด้วยกระช่ะสร้ามลาลังเลเติดพอ่องบ มันได้แตง่งงานมีบ้านรีบกะกันซักด้วยติดผองซักด้วยติดผองรีบรีประยับระยับเ,เ,เร็วอ่านกระเล็กได้เร็วฉับเข้าอ่านกระชอมลระทมเข้าล่างเร็วเข้าเร็วเข้าฉับล่างอ่านี่อ่านพระโอองเนี่ยเขาเกเขาเกมีมิดสันมีกับบัดคล็มิดสันกับบัดคลเสียด้วยติดผ่องเสียด้วยติดผองนะจะบอกให้นะ จังปรับឲ្យដឹងនិងปรับឲ្យដឹងប ò ហៃរੂព្រោះតែយីកាត់ហ่ะប ò ហៃប ò ហៃយ៉ារៀនភាសាអង់គ្លេសរៀនភាសាអង់គ្លេសដោយតົນឯងក៏បានដោយខ្លួនឯងក៏បានខនេះណាស់មិខខនេះទាំងខនេះអាចទៅចោលជំរំខខនេះមិខខនេះនឹងដូចបណ្ដាលមក២នឹងដូចពាក្យពេញនេះនឹងដូចបណ្ដាលពោល២រឿងណានដូចរឿងនោះដែរដូចរឿងដែរក៏បណ្ដាលក៏ថាបាទ ก็อัาถารพ์บไรก็ได้หนูนาก็บ้านช่วยฉันช่วยฉันด้วยช่วยอยู่พ่อช่วยด้วยอยู่พ่องช่วยด้วยอยู่พ่องคุณเองนะก็มีสวนรวมลกลลกไอ้ตัวละก็มีอะไรจบาหนจะรูมด้วยได้ใช่ไหมเมเจใช่ไหมเมเจอบ่าเฮ้คำที่มีความมงคมหมายเปียดแดนเบียนนะความมงคมหมายที่แปลแต่เบีนนีด้วยกันโดยที่ก็คือที ទីនេះប្រែថាផងដែរតានឹងអាម៉ាំងក៏ផងដែរដែរខ្លះអញ្ចឹងណាម៉ាំងអានក្ឆក់ម៉ាំងអាលើក្រម៉ាំងហ្នឹងបាំងខ្លះចឹងខ្ញុំខអបៃទីខ្ញុំតំទៅផងខ្ញុំតំទៅផងខអបៃទីថាខ្ញុំខໄປទួយຊួយພຸມທີຊួយພຸມດ້ວຍໂຕນີ້ໃຫ້រៀនក្រម៉ាំងឲ្យរៀនផងໃຫ້រៀនម៉ាំងឲ្យរៀនផងໃຫ້រៀនម៉ាំងឲ្យរៀនបុកនេះបាំងហ្នឹងដូចនេះអញ្ចឹងពីរអនេះវាប្រែដូចគ្នាប្រែ ป้าโอเคแค่นี้ก่อนนะวันนี้นะขออภิบาไปก่อนนะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญตลอดกาลเพื่น